สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง BU ซ่อมเองด้วยมือเรานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการซ่อมพัดลมหมุนหมุนช้านะครับ คือหมุนเบาๆไม่ค่อยมีแรงนะครับ วิธีซ่อมก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำกันง่าย ๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมฮาตาริ สิบแปด นิ้วนะครับ อาการของมันก็คือมันไม่ค่อยหมุนเปิดแล้วไม่มันหมุนช้านะครับ นี่เปิดเบอร์หนึ่งให้ดูจะมีเสียงเลยนะครับ เสียงค้างนะครับ ไม่ค่อยมีแรงครับ นี่ครับ เสียงดังมากเลยครับ เสียงมันค้าง แล้วผมจะมาบอกวิธีการซ่อมดูนะครับ วิธีการซ่อมของพัดลมตัวนี้ก็คือให้ดูอาการนะครับ อาการง่ายๆก็คือ มีอยู่สอง สองวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เพื่อนดู อันดับแรกเลยนะครับ เราตอนพัดลมอยู่นิ่งๆนะครับ มันจะมีกรณีสองกรณีนะครับ กรณีแรกให้เราลองเช็คดูก่อน ให้เราหมุน หมุนแม่พัดด้วยมือเปล่าดูนะครับ ถ้ามันหมุนคล่องนะครับ กรณีนี้นะครับ แสดงว่ามันการันตีได้เลย มันจะเป็นที่คาปานะครับ เราต้องเปลี่ยน C เนี่ยครับเขาเรียก C คาปาอยู่ด้านหลังนะครับ C คาปาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ผมซื้อมาครับ ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็แต่ถ้าเราหมุนด้วยมือเปล่าแล้วมันฝืดนะครับ แสดงว่าไอ้ตัวบูชด้านในนะครับ ตรงแกนบูชด้านในน่ะ มันอาจจะเป็นรอยนะครับอาจจะชำรุดเสียหายนะครับ แต่ถ้ากรณีเราหมุนหมุนแบบนี้นะครับ หมุนแล้วมันคล่องอย่างนี้นะครับ ผมฟันธงให้เลยนะครับ นี่คือตัวเจ้านี่นะครับ เปลี่ยนคาปารับรองว่าหายแน่นอนนะครับ ส่วนคาปานะครับ นี่ก็จะมีบอกขนาดนะครับ หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดดูนะครับ หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีเราไปซื้อเราก็ไปดูด้านหลังนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็ถอดไปเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะถอดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าทำยังไงวิธีถอดนะครับ เราก็ทำการถอดฝาด้านหลังก่อนเลยนะครับ พอเราแกะฝาด้านหลังออกนะครับ เราก็จะเจอนี่นะครับ นี่คือนี่ครับเจ้าตัวนี้นะครับ คือเจ้าตัวที่มันเสียนะครับ ที่มันชำรุดคาปานี่ครับ ผมจะให้ดูขนาดของมันนะครับ ขนาดของมัน ครับขนาดของมัน จะบอกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดเห็นไหมครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเวลาเราไปซื้อ ซื้อที่ร้านค้านะครับ เราก็ซื้อมา อาจจะซื้อ หนึ่งจุดห้า หรือว่าเกินนิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็น หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด แต่ว่าอย่าไปเกินเยอะนะครับ ห้ามถึงสองนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ขนาดเกินเยอะนะครับ มันจะทำให้ขดลวดมอเตอร์มันร้อนทำให้พัดลมไหม้เสียหายได้นะครับ นี่ครับ เราก็จะทำการนี่ครับ ถอดตัวนี้แล้วก็ เปลี่ยนตัวใหม่เข้ามาใส่แทนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะครับ เราจะทดสอบให้ดูนะครับว่านี่ครับ เปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ ที่ได้ผมทำการเปลี่ยนคาปาเนี่ยครับนี่อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ ตัวเก่าขนาด หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดเนี่ยครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัด ตัวนี้ผมเปลี่ยนตัวใหม่ครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ เพราะว่า หนึ่งจุดห้า มันหาซื้อไม่มีนะครับ เราก็สามารถ เกินเปลี่ยนเกินขนาดเพิ่มขนาดได้นิดหน่อยนะครับ แต่อย่าถึงสองนะครับ พัดลม สิบแปด นิ้วฮาตารินะครับ ส่วนในการใส่สายนะครับ คาปารุ่นนี้นะครับ คาปาตัวนี้ มันเป็นคาปาที่ไม่มีขั้วนะครับ เราจะเอาสายไหนใส่สลับกัน มันก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีช็อตนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้เลย ไม่ต้องกลัวมันจะช็อตนะครับ เพราะว่าคาปาชนิดนี้ มันเป็นคาปาที่ไม่มีขั้วนะครับ ไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ สามารถใส่กับ ไฟฟ้ากระแสสลับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนเจ้า คาปาพัดลมตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมจะมาทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าหลังจากที่เปลี่ยนแล้วที่เราแก้ไขแล้ว มันอาการมันจะดีกว่าเดิมไหมครับ นี่ ผมจะทำการเปิดให้ดูนะครับ เมื่อก่อนตอนยังไม่ได้ซ่อมนะครับ มันจะไม่พัดลมมันจะหมุนเบาไม่มีแรงออกตัวมีเสียงค้างเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วผมจะทำการทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันแรงไหม เดี๋ยวผมจะเปิดเบอร์สามเลยนะครับ เพื่อนๆดูครับ ลมแรงมากนะครับ ตอนนี้แรงมากๆเลยนะครับ ดูความแรงมันนะครับ แรงมากๆเลย เดี๋ยวผมจะทำการนี่ครับ ให้เพื่อนๆดูความแรงของมันนะครับ แรง แรงมากๆเหมือนพัดลมซื้อมาใหม่เลยนะครับ ตอนเราซื้อมามาใหม่ๆมันก็จะแรงแบบนี้นะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆลองทำดูตามที่ผมบอกนะครับ ตอนนี้พัดลมของเราก็แรงกลับมาเหมือน ตอนเราซื้อใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูเปลี่ยนง่ายๆนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ อาการอาการคาปาเสียง่ายๆนะครับ เราแค่ทำการหมุนใบพัดดูถ้าใบพัดมันหมุนคล่องแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่อาการของบูชด้านในแน่นอนนะครับ มันเป็นคือเปลี่ยนเจ้าแคปนะครับคาปาพัดลมนะครับ รับรองว่าหายแน่นอนนะครับ แต่ส่วนถ้าเราหมุนแล้ว ใบ ใบมันฝืดนะครับ เราหมุนแล้วมันฝืดแสดงว่ามันเป็นแกนนะครับ เป็นบูชบูชกับแกนตัวด้านในนะครับ ต้องทำการซ่อมอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ลักษณะที่ผมพูดว่ามันหมุนคล่องแบบนี้ ต้องเป็นผมฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีโอกาสเป็นคาปาแน่นอนนะครับ ครับ คาปาพัดลมคือตัวนี้นะครับ ก็ไปซื้อมาตัวละสี่สิบบาทนะครับ ทำง่ายๆครับพ่อบ้านแม่บ้านคนที่ ไม่เก่งเท่าไหร่ก็สามารถทำได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่เราจะทำทำการ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ อย่าเสียบปลั๊กทำนะครับ ถอดปลั๊ก ครับสำหรับวันนี้ก็ ผมก็ขอจบการซ่อมเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจกดติดตามช่อง BU ซ่อมเองด้วยมือเรานะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆอีกเยอะเลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ เข้ามาดูได้ได้มาทำตามนะครับ จะได้ไม่ต้องไปซ่อมนะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่าง เราสามารถทำได้เราก็ทำนะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับ นี่ผมก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ